สนับสนุนโดย Honda Wing Center โดยรถจักรยานยนต์ Honda CP Balance
ไอ้คำว่าศิลปินไส้แห้งนี่ก็เป็นคำที่คงเก่าไปแล้ว
โอ้เกลียดมาก งานศิลปะเนี่ยจริงๆมันจะไม่ได้เป็นสินค้าได้ไหมมันก็ใช่มันเป็นสินค้าพอมันถึงจุดที่พีคของมันแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่งานศิลปะแล้วมันจะเป็นเขาเรียกของมีค่า
อ่า อืม ดีเลยผมจะลงทุนเลยคุณอยากได้เท่าไหร่เนี่ยผมจะซื้อภาพนี้ไว้ในครอบครองแล้วผมจะภาวนาให้คุณตายวันตายพรุ่งเลย
ตายเลย
งั้นในฐานะที่คุณเป็นศิลปินคนหนึ่งเนี่ย วงการศิลปะในบ้านเราในสายตาคุณเนี่ยถ้าผมถามง่ายๆแบบเนี้ยคุณอยากจะพูดเรื่องอะไร
จะพูดเรื่องอะไร หนึ่งคือ
คุณว่าอันนี้มันเป็นวงการที่คึกคักไหมมันบูมไหมมันเจริญไหม
มันกำลังไปในทางที่ กำลังไปในทางที่ดีที่มันอยู่คือผมตั้งแต่สมัยผมเรียนมาตั้งแต่ม.เนี่ยตั้งมหาลัยปีหนึ่งอายุ17เนี่ย
ฮะ อืม
20 ปีแล้วอะคือผมก็ติดตามเทรนด์ ของศิลปะมาตลอดในเมืองไทยเทรนด์มันค่อยๆแบบค่อยๆเปลี่ยนปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆแล้วนักศึกษา
อืม อืม
รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆแต่
อืม
การเมืองมันก็มีใน
การเมืองในแวดวงศิลปะ
มีทุกวงการครับ
คืออะไรครับ
การเมืองอะครับอย่างเช่น พี่ใหญ่น้องเล็กอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า คนที่เราก็ต้อง ดูเอาใจเขาหรืออะไรอย่างเรื่องง่ายๆของการ
อ่า
ผูกราคาของแกลเลอรี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็มีเรื่องธุรกิจ
อ่า อืม
คล้ายๆเลยว่ะคล้ายๆวงการเพลงก็เป็นนะคือมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครอะไรเงี้ยวงการศิลปะก็คล้ายๆกับวงการเพลงก็คือแบบ
อ่า ฮะ วงการศิลปะมีดราม่าไหม
มีครับเพิ่งมีเร็วๆนี่เองวันนี้ยังมีอยู่เลย <laughs> มีที่อันนี้เล่าได้ใช่ไหมครับ
คือ ลองดู
ที่กระบี่มีตอนนี้มีเวิร์กช็อปของศิลปินคนหนึ่งที่
ฮะ
อาจารย์ชื่ออาจารย์เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็เขานำศิลปินหลายๆคนมาร่วมกันทำเวิร์กช็อปที่กระบี่แล้วก็หนึ่งในนั้นมีศิลปินคนหนึ่งเป็นคนทำงานศิลปะที่เป็นประติมากรรม
ครับ ครับ
ทำไม้แล้วทาง กระบี่เนี่ย แก ให้ต้นไม้ต้นหนึ่ง
ฮะ
ต้นเนี้ยมันอายุ140กว่าปีเขาให้ตัดไปเลยแล้วก็มาทำงานเป็นศิลปะ
อ่า เพื่อเอาไม้นี่มาทำ
ทำเป็นศิลปะทีเนี้ย อย่างที่บอกครับดราม่ามันเกิดขึ้นง่ายมากเพราะว่าเพราะโซเชียลมันเร็วมากมันก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเข้ามาเฮ้ยทำไมทำนี้กับต้นไม้ทำไมงานศิลปะต้องทำลายธรรมชาติทำไมต้องอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็เข้ามากระแสอะไรกำลังถาโถมซึ่งผมเป็นคนทำเพจ Mr. Sexman ก็เคยคอยแบบ รายงานข่าวอะไรเงี้ยเกิดขึ้นแล้วค่อยๆโพสต์ออกไปว่าเฮ้ยตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแบบนี้ขึ้นซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าบทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไง
อืมอืมอืม อ่า
แต่ว่าล่าสุดได้ยินมาว่าทางคนที่กระบี่เนี่ย บอกมาแล้วว่าต้นไม้ต้นเนี้ย มันจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ
มันข้างในมันกลวงแล้วมันอยู่ไม่รอดหรอกถึงไว้ก็ตายเอามาทำงานเป็นศิลปะดีกว่า
อ่า อ๋อ
แต่อย่าลืมว่าดราม่าก็คือดราม่าครับคือพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีกคนนึงเขาพูดเอ้ยมึงรู้ได้ยังไงมึงก็
อ่า เป็นต้นไม้เหรอญาติเป็นต้นไม้แล้วไงจะได้รู้ว่ามันจะตายอ่ะ
ย้ายไป รู้ได้ยังไงมันก็จะต้องมีอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัดแล้วครับ
สุดท้ายต้นไม้ที่ถูกตัดแล้ว สุดท้ายที่สุดในเมื่อมันถูกตัดแล้วขอให้มันกลายเป็นอะไรสักอย่างที่ดีกว่าเขียงกับขอนแล้วกัน
อย่าเป็นตะเกียบแล้วกัน
ข้อมูลบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวิธีการทำงานที่ต่างจากศิลปินออกไปแล้วก็มันมีความจริงบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานฉายเดี่ยวมันทำงานเป็นทีมได้
ได้ครับได้
มันคืออะไรฮะมันคืออะไร
ก็คือผมมีทีมทำงาน
อ่า
คือพูดง่ายๆผมมีลูกมือครับมีคนช่วยทำงานเขียนให้
เอ้าแปลว่าไอ้รูปที่เราวาดนี่คุณไม่ได้ยืนวาดอยู่คนเดียวหรอกเหรอ
อ๋อก็วาดคนเดียวก็สักส่วนใหญ่ก็มีแต่ว่าหลังๆมาอย่างที่บอกว่าที่ผมต้องทำงานส่งของสวิตเซอร์แลนด์เขาเอา
ฮะ ฮะ
หลายสิบรูปอยู่ซึ่ง
ฮะ
ปกติผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมจะผลิตงานได้เดือนละรูปนี่คือเยอะสุดของผมแล้วเพราะว่าผมต้องแต่งเพลงด้วย
อ่า ฮะ ฮะ
ร้องเพลงด้วยเล่นคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ผมตั้งเป้าว่าผมต้องได้ไม่ต่ำกว่า28รูป
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นมันคนเดียวมันไม่มีทางได้ครับมันต้องมีลูกทีมว่า
แปลว่าคนต้องมีคนมาช่วยวาด
ใช่มือปืน
แล้วอย่างนี้เนี่ย ถือว่าคุณหลอกเขาไหมอ่ะ
ก็ไม่หลอกผมก็พูดอยู่นี่ <laughs> ไม่หลอก
ไม่หมายความว่าโอเคคุณไม่หลอกเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ปิดบังคุณก็บอกแล้วว่าคุณก็มีคนช่วยคุณวาด
ใช่คือผมมันไม่ค่อยอยากปิดบังเรื่องแบบนี้เพราะว่าหนึ่งสมมติเราออกแบบบ้านเราไม่ได้สร้างบ้านเองเลย คือสิ่งที่
เออก็จริงนะ
ผมสำคัญที่ผมให้ความสำคัญคือทำยังไงก็ได้ให้งานมันออกมาในจำนวนที่เราต้องการและคุณภาพดีเท่าที่เรากำหนดไว้ตามที่เรากำหนดไว้
อ่าอ่า
ให้ได้อันนั้นต่างหากที่สำคัญ
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนไม่ปั้นไงผมปั้นรูปไม่เป็นแต่ผมจะทำ
อืม
sculpture ผมก็ต้องไปจ้างเขาปั้น
อืม
นั่นมันงานถ้าเกิดว่าผมมานั่งคิดว่าเอ้ยกูปั้นไม่เป็นว่ะมันไม่ปั้นดีกว่า
อืม
แล้วสุดท้ายทั้งชีวิตผมก็ไม่มีงาน sculpture ทั้งชีวิตเลยเพราะผมปั้นไม่เป็นมันเสียดายของ มันก็ต้องทำให้มันเกิดอยู่ดีทำยังไงก็ได้เอาพูดกันตรงๆไมเคิลแองเจโลแล้วก็ทำสมัยก่อนที่เขาเขียนโบสถ์อะไรเงี้ยก็ทำเจฟคูนมูรากามิเดเมนเฮิร์สแล้วเขามีลูกมือนะเขาไม่ได้ทำคนเดียว
อืม อ่า คือพูดง่ายๆว่าศิลปินระดับอัครศิลปินระดับโลกเนี่ยไมเคิลแองเจโลที่วาด Create of Adam ในโบสถ์ซิสทีนที่มีมือมาติดกันคือพวกนี้เนี่ยภาพบนหลังคาโบสถ์เนี่ยไมเคิลแองเจโลก็ไม่ได้นอนเขียนคนเดียว
เขามีลูกทีมเขามีลูกทีมครับแล้วแบบ
ก็ต้องมีลูกทีม
ทุกวันนี้คืออย่างที่บอกไม่งั้นเนี่ยมันมี ปีหนึ่ง12รูปในฐานะของคนเขียนรูปถือว่ามันน้อยมากมันน้อยจนแบบเราไม่มีทางที่จะ
อ่า
ทันอะไรเขาได้
ศิลปินคนอื่นก็ใช้วิธีมีลูกมือเหมือนคุณไหม
หลายๆคนก็มีศิลปินเมืองนอกเยอะแยะมากครับมาจ้างถึงเวลามาจ้างศิลปินไทยแหละไปวาดให้เขาแล้วก็
ฮะ อ่า
ถึงเวลาเขาก็ไอ้ส่วนที่เป็นของเขาเขาก็มาวาด
ซึ่งคนที่เขาเป็นแกลเลอรี่เป็นเอเจนซี่หรือคนที่เขาซื้อรูปคุณไปเขาก็รู้เรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้ถือสา
เขาไม่สื่อสารมันไม่ใช่เรื่องใหญ่คือถึงบอกว่าตอนนี้วัฒนธรรมการคิดในของคนไทยเนี่ย
อ่า
มันยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะมันต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม อืม
หนึ่งต้องเลิกคิดแล้วว่าศิลปินอิ่มทิพย์
อืม
ต้องเลิกคิดแล้วศิลปินอิ่มทิพย์
อ่า
สองต้องเลิกคิดแล้วว่าศิลปินไม่สนใจเงิน
อ่า
ต้องเลิกคิดสามต้องเลิกคิดแล้วศิลปินอารมณ์เป็นหลักไม่มีอารมณ์กูวาดไม่ได้
อืม อืม
ไม่ใช่ สี่ต้องเลิกคิดว่าศิลปินแบบว่าถ้าไม่ใช่ตัวเองเพียวๆเนี่ย ถือว่าไม่ใช่งานของเขาอะไรเงี้ยต้องเลิกต้องเปลี่ยน generation นี้ต้องไม่คิดเรื่องแบบนี้แล้ว
อ๋อ อ๋อเหมือนเนี่ย nake and the City คือรายการของผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปนั่งถ่ายเองซะหน่อยผมก็ไม่ได้เป็นคนจัดไอ้ตู้นี้ซะหน่อย ผมก็ไม่ได้เป็นคนนั่งตัดต่อด้วยแต่ทั้งหมดที่เป็นไอเดียของผมซึ่งผมควบคุม
ซึ่งมันเรา ต้อง produce มันออกมาให้ได้ในลักษณะเหมือนโปรดิวเซอร์ถ้าเป็นตำแหน่งนักดนตรีคือเราเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อ โอเค โอเค วันนี้อย่างน้อยๆการมาของคุณนะทำให้เรารู้จักคุณในฐานะของ artist มากขึ้นเนี่ยนะคนเขียนรูปนะเป้าหมายต่อไปฮะกับบทบาทการเป็นนักร้องกับบทบาทการเป็นศิลปินคุณ balance น้ำหนักสองเรื่องนี้ยังไง
คือตอนนี้มันอย่างที่บอก มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันไม่ได้ห่างกันนี้แล้ว
อ่า
มันใกล้กันแต่มันมีเส้นบางๆที่ติดอยู่ตอนนี้
อืม อ่า
แฟนเพลงผมเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าพี่ปาล์มเนี่ย
อ่า
มันวาดรูปด้วย
อืม
แล้วก็หลังจากที่เปิดเพจ อันเนี้ย Mr. Sexman มาอย่างเงี้ยเขาจะมีกลุ่มแฟนเพลงที่เป็นสาย art สาย art แบบเด็ก
อืม
ศิลปากรเด็กเพาะช่างเด็กที่เป็นแบบเข้ามากดไลค์อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือแบบว่ามันเริ่มแบบ
อืม
ไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่ผมอยากทำต่อไปก็คือแบบว่า
อืม
หนึ่งเราอยากให้สังคมไทยมันแบบ ง่ายๆก่อนเลยให้คนไทยเปิดใจรับ เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อศิลปินในเมืองไทยก่อนให้โอกาสเด็กวัยรุ่น เขาหน่อยว่าเขาอยากวาดรูป เนี่ยบางคนพ่อบางคนไปบังคับลูกอยากให้เป็นหมออะไรเงี้ยจนสุดท้ายลูกแบบ
อืม อืม
ไม่อยากเรียนอ่ะลูกอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนอะไรเงี้ยแล้วต้องใช้ความพยายามในการที่จะไปบอกพ่อมากว่าแบบผมไม่อยากเป็นหมอเลยพ่อที่เรียนมาที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี
อืม อืม
happy เลยอะไรเงี้ย
คือพ่อแม่เนี่ยอย่าได้เข้าใจว่าการเขียนรูปแล้วจะต้องไส้แห้งกันทุกคน
คือลืมคำว่าไส้แห้งไปจากชีวิตนี้ได้แล้วมันไม่มี
คุยง่ายๆว่าถ้ามันได้รับการพัฒนาส่งเสริมถูกทางมันก็เป็นอาชีพ
พ่อผมพูด
ที่สร้างรายได้ที่ดี
อยู่ประโยคนึงผมแบบอึ้งเลยอ่ะมีช่วงนึงผมขายรูปไม่ได้เพลงไม่ดังไม่มีเพลงไม่มีงานไม่มีเงิน แทนที่พ่อผมจะพูดว่าเฮ้ยเลิกร้องเพลง ไป ทำงานบริษัทไปอะไรเงี้ยพ่อผมพูดว่าเอ้ยเราจบงานอาร์ตมา
อ่า
เราต้องเลิกร้องเพลง แล้วไปวาดรูปให้มันดัง <laughs> ว่าแบบเฮ้ยโหพ่อพูดงี้ได้ไงคือแบบคือทั้งสองอาชีพเนี้ยมันไม่ได้ตังค์ทั้งคู่ไงเวลาไม่ได้ตังค์เนี่ยแต่พ่อบอกว่าให้ทิ้งตรงนี้ไป
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อืม
แล้วมาวาดรูปจริงๆจังสักทีได้มีเงินแบบอะไรเงี้ย
อืม
มันต้องคิดอย่างนี้คือมันต้องสนับสนุน ของเขาลูกตัวเองก่อนว่าแบบว่าทุกอย่างมันทำได้มันมีโอกาสมันต้องคิดงี้ให้ได้ก่อนเงี้ยแล้วเราแค่คิดว่าอยากให้วัยรุ่นทุกคนมันแบบได้มีโอกาส
อืม อ่า
ทำตรงนี้ให้ได้แล้วถ้าพ่อแม่เขาสนับสนุนมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
เมื่อกี้คุณยังค้างผมแผนต่อไปที่คุณจะทำ คืออะไรจากนี้
หลังจากนี้ก็คืออยากจะทำ Mr. Sexman ให้มันเป็น แบรนด์ที่ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับจริงๆ
ครับ
Mr. Sexman เราขายเสื้อเลยนะเราทำเสื้อยืดด้วย
อืม อืม
โชว์ได้ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงนี่ก็คือลวดลายที่เกิดจากงานอาร์ตของคุณ
<laughs> นี่ อันนี้ก็ทำใช่ Mr. Sexman จะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กโดยตรงถ้าจะเป็นของเสื้อนะครับ
อ่า อ่า
คอนเซ็ปต์มันจะเป็น sex art and rock and roll
อ่า
ก็จะเป็นแบบว่ามีเรื่องเซ็กบ้างมีเรื่อง art มี rock and roll บ้างอะไรเงี้ยผมก็ทำขายอยู่ใน IG อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม คุณก็คงเป้าหมายของคุณก็คงจะ ผลิตผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ความเป็นศิลปินเนี่ยมันก็ชัดขึ้นซึ่งทุกวันนี้มันก็อยู่แนวโน้มที่ดีก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ครับผม ครับ
และในแง่ของงานเพลงที่เราคุ้นเคยในความเป็นคุณกันดีอ่ะ
ก็ตอนนี้ผมต้องส่งเพลงเร็วๆนี้แล้วคิดว่าถ้าไม่มีอะไรพลาด ภายใน4 เดือนของปีนี้
อ่า
น่าจะได้ฟังหลังสงกรานต์น่าจะได้ฟังเพลงใหม่ได้แล้วเพราะว่าผมเบี้ยว พี่นิกวิเชียรมา <laughs> 2 ปี
เพราะว่าพี่นิกบิ๊กบอสค่ายจีนี่เนี่ยเขาก็รอเพลงใหม่จาก
ค่ายจีนี่
Instinct คุณก็ไม่มีเวลาส่งสักที
เขารอจนเขาจะไม่รอ
เออแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมีอีก4
<laughs> เขาจะไล่ออกจากค่าย
เดือนคงจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ในนามของ Instinct
ใช่ครับต้องได้ฟังแล้วครับต้องได้ฟัง
อ๋อเอาละฮะวันนี้ครบถ้วนเลยหิวอยากจะแวะอะไรอีกไหม
เอาก๋วยจั๊บยวนอีกรอบไหมพี่
ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกรอบเหรอ
<laughs> ไม่เอา
โอเคขอบคุณที่ร่วมสนทนาครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับผม
นอกจากงานศิลปะจะเปิดมุมมองและจินตนาการให้กับผู้เสพแล้วหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากผลงานของผู้ชายคนนี้ก็คือการสะท้อนภาพของสังคมผ่านภาพวาดล้อเลียนในสไตล์ของเขาที่ทำให้นึกถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวศิลปะที่เกิดขึ้นจากชายผู้นี้ปาล์ม ปรียวิศว์ นิลจุลกะสวัสดีครับ ยังนั่นน้ำอีปากอีก
เรากำลังจับ
ดีดีเลยถือว่าอร่อยเลย
กล้องจ้าเอ๋จ้าเอ๋
ของผมครับ
เอาง่าย หลังคาโบสถ์ซิสทีนนี่คือไอเนี่ย
ไอ้นั่นไมเคิลเจโร่พี่
อ๋อเออไมเคิลแองเจโลเออ มิเคลันเจโล วาดคนเดียวไม่ได้หรอก
ใช่เขามีลูกทีมพี่
Last Supper นี่คือมิเคลันเจโลใช่ไหม
Last Supper ดาวินชี
ดาวินชีไอ้สับสน